โอ้ หว่านปุ๋ยเหนื่อยๆ ก็นึกถึงไอ้คนกัมพูชา คลิปนี้ฝากถึงคนกัมพูชาทุกคนเลยนะ ใครได้เห็นคลิปไอ้สองคน ไม่รู้ว่าเป็นผัวเมียหรือเป็นแฟนเป็นกิ๊กเป็นกั๊กอะไรผมก็ไม่รู้หรอก แต่ผมอยากจะถามว่า วันๆ คุณทำอะไรให้กับประเทศคุณบ้าง นอกจากมาเยาะเย้ยประเทศไทยนะครับ สาปแช่งประเทศไทย ตบมือสะใจนะ และอีกหลายๆ คอนเทนต์ที่เห็นมาเนี่ย รู้สึกว่ามันชักจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่คุณจะมาหัวเราะประเทศไทยนะ คุณลองตั้งคำถามสิว่า ไอ้เหี้ยแม่งบ้านกู ทำไมต้องทะเลาะกับประเทศไทยวะ และไอ้ปัญหาที่มันเกิดกันตอนเนี้ยที่มันมีการสู้รบกันเนี่ย มันเกิดจากอะไร มันเป็นเพราะอะไร เคยตั้งคำถามให้กับประเทศตัวเองไหมว่า ทำไมกูต้องมานั่งด่าคลิปคนไทยว่าคนไทยวะ มานั่งทำคลิปแบรนด์ไม่ให้แบรนด์สินค้าไทยวะ ไอ้เหี้ยแล้วประเทศกูมีอะไรวะที่จะส่งออกส่งอะไร เคยนั่งคิดตั้งคำถามแบบนี้ไหม ทั้งๆ ที่แม่งประเทศไทย เฮ้ยแม่งช่วยเหลือกูตลอด อพยพก็เปิดศูนย์นะคะ อะไรที่ไม่มีก็ช่วยเหลือตลอด การรักษาเอย การสนับสนุนต่างๆ เอย ช่วยเหลือทุกอย่าง แต่พวกมึงสองตัวกลับมานั่งวิจารณ์ประเทศบ้านกู เฮ้ยเพื่ออะไรวะ ถามว่าเพื่ออะไร เอาเวลาไปนั่งวิเคราะห์บ้านเมืองตัวเอง พัฒนาหมู่บ้านตัวเอง วิเคราะห์ช่วยเหลือชาวบ้าน มานั่งตบมือเยาะเย้ยหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก แต่แม่งประเทศบ้านชาวบ้านบ้านเมืองมึงยังมาทำงานที่ประเทศไทยเลย ยังหลบหนีเข้ามาเป็นรายวันเลย ทำไมมึงไม่แก้ปัญหาตรงนี้ มึงต้องกลับไปตั้งปัญหาที่บ้านมึงโน้นว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไร ต้นปัญหาจริงๆเนี่ยมันมาจากอะไร ทำไมกูต้องมานั่งทะเลาะประเทศไทย ต้องมานั่งว่าโอ๊ยคนไทยเคลม คนนี้เคลม เอาเวลาพวกเนี้ยไปร่ำไปเรียนไปเขียนไปอ่านไปสอนบอกน้องๆ ว่าเฮ้ย แล้วกูถามจริงๆ ทำไมมึงเก่งอะไรแต่กับประเทศไทย แม่งประเทศเพื่อนบ้านมึงก็มีเยอะแยะ ทำไมมึงไม่ทะเลาะ ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือ ช่วยเหลือเกือบจะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหางานอะไรต่างๆ แต่แม่งสุดท้ายมานั่งตบมือหัวเราะกิ๊ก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  สาปแช่งประเทศไทย น้ำท่วมเอย แผ่นดินไหวเอย ตึกถล่มเอย กูเห็นแล้วแม่ง กูอยากจะด่าพวกมึงเป็นภาษาเขมรจริงๆ เลยนะ คือเลิกได้เลิกเถอะ เอาเวลาเนี้ยไปทำมาหากิน เอาเวลาเนี้ยไปวิเคราะห์บ้านตัวเองว่า บ้านกูเป็นอะไร ทำไมถึงทะเลาะกับประเทศไทยวะ ถามแค่นี้แหละ โอ้ หยับเมนพงเปรต